C'est chic.
เล็กๆไม่มีแมวนะคะก็ร้านขายของกับร้านกาแฟนะคะแต่ว่าพอดีว่าเปิดร้านกาแฟนะคะก็มีแมวข้างนอกเข้ามาแล้วก็คลอดที่ร้านนะคะ ก็โอเคมั้งแล้วก็ชอบแมวด้วยใช่ไหมคะก็เลยเลี้ยงแมวด้วยกันก็เลยตั้งแต่เปิดร้านแล้วก็อยู่แมวตลอดนะคะ สไตล์คนบอกว่าสไตล์แนวญี่ปุ่นถามว่าเป็นสไตล์ญี่ปุ่นโบราณโบราณนะคะเป็นสไตล์ ก็เหมือนกับปัจจุบันที่ญี่ปุ่น
Shabada.
วันนี้จะแนะนำว่าเป็นข้าวโหไข่นะคะเป็นเรียกว่าโอมูไรซ์นะคะเป็นข้างในเป็นคล้ายๆกับข้าวผัดอเมริกานะคะแล้วก็ข้างนอกเป็น ข้าวโหไข่นะคะ แล้วก็ jumbo honey toast
C'est chic.
แล้วชิราตามะเป็นขนมโมจินะคะเป็นญี่ปุ่นแท้ๆนะคะ ก็ที่นี่มีขายของตกแต่งบ้านนะคะก็ตกแต่งบ้านแล้วก็ คนใช้ที่บ้านนะคะแล้วอีกโซนหนึ่งก็เป็นคาเฟ่ก็มีอาหารด้วยนะคะ ค่ะ กลุ่ม รักแมวก็ถ้าคือว่านั่งคาเฟ่นั่งสบายๆก็เหมือนกับว่ามาที่บ้านเพื่อนคุยเล่นๆให้สนุกสนานนะคะก็ให้สบายๆนะคะ
C'est chic. C'est chic.